Presented by ส.พนาการเกษตร สนับสนุนโดย ปุ๋ยตราชาวเขา และปุ๋ยเสือเกษตร ความเดิมตอนที่แล้ว
สวัสดีครับ ผมแพรมงคลชัยบุญเพชรครับ วันนี้เราอยู่กันที่สวนศักดิ์ศรีครับ สวัสดีครับพี่ศักดิ์ศรีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยากจะขอ สัมภาษณ์พี่ศักดิ์ศรีหน่อยครับ
ณเวลาปัจจุบัน
ตัวนี้จะเป็นต้นกล้าพันธุ์มูซันคิงนะครับ
มูซันคิง
ตัวนี้จะอยู่ที่ความสูงเท่าไหร่
ตัวนี้อยู่ประมาณ 80 เซนครับ
80 เซนนะ
ครับผมโดยมูซันคิงเนี่ยจะมีราคาจำหน่ายที่ 3 แบบก็คือว่าต้นประมาณ 60 เซนจะอยู่ที่ 100 บาท 80 เซน120 แล้วก็สูง 1 เมตรเนี่ยที่ 150 บาทครับผม แต่ตัวนี้ก็ใช้เป็นปุ๋ยเสือเกษตรเป็นหลักเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดเลย ก็ จริงก็ยังมีหลักฐานนะถ้าเรามาซูมดูดีๆก็จะเห็นอยู่ว่าเราใช้จริงๆ
ครับ กี่วันครับใส่ครั้ง
ประมาณ 1 เดือน
1 เดือนเดือนละครั้งใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใบสังเกตว่าใบจะเขียวดีการแตกยอด เร็ว
ใช่ครับแตกยอดได้ดีแล้วก็ใบเขียวเข้ม มีความรู้สึกว่าใบมันหนาขึ้นด้วย
ใบหนาขึ้น
ใช่ครับผม
สำหรับตัวนี้จะเป็นอะมิโนนะครับ เรามาใช้ในการ ผลิตปุ๋ยนะครับ ก็คือ ตอนที่เราผลิตปุ๋ย อินทรีย์เคมีนะครับ เราก็จะมีนอกจาก มีส่วนผสมของแม่ปุ๋ยแล้วนะครับ เราก็จะใช้ อะมิโนแล้วก็ฮิวมิกนะครับ เคลือบในตัวของเม็ดปุ๋ยนะครับทำให้ปุ๋ยของเราทรงพลังมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือสองส่วนเนี่ยครับ วัตถุดิบสองอย่าง เราใส่ใจในคุณภาพ อยากให้ ปุ๋ยของเราทรงพลัง เราก็เติมสิ่งที่ดีๆเข้าไปนะครับสำหรับอะมิโนเนี่ยครับเป็น อะมิโนที่จำเป็นต่อพืชนะครับ16 ชนิดนะครับ รวมอยู่ในนี้แล้วนะครับ แล้วก็ มีฮิวมิกนะครับช่วยในการแตกรากแล้วก็ ช่วยกระตุ้นระบบการหายใจของพืชได้ดีนะครับเราก็เติมเข้าไปในเนื้อของเม็ดปุ๋ยนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกครับ ครับสำหรับ เฮียศักดิ์ศรีก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบความสำเร็จนะครับผมอยากให้เฮีย ช่วย เชิญชวนคนที่ชื่นชอบอยู่แล้วนะครับสำหรับการปลูกทุเรียนเอาเฮียเป็นไอดอลเนี่ยครับจะมาติดต่อเฮียได้ที่ไหนนะครับสถานที่ตรงนี้เฮียจะเปิดรับหรือเปล่านะครับ
ครับได้ครับก็จริงๆแล้วทางสวนศักดิ์ศรีอ่ะ ให้ความสำคัญกับเกษตรกรอยู่แล้วเกษตรกรที่อยากได้ความรู้หรืออะไรเนี่ยสามารถติดต่อ ช่องทางเข้ามาได้เลยแล้วก็เรายินดีที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีการดูแล การจัดการให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ครับผมโอเคครับช่องทางในการติดต่อทางสวนนะครับคือทางเพจ Facebook ทุเรียนมูซันคิงสวนศักดิ์ศรีเบตงนะครับผมก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับก็ เป็นเบอร์ส่วนตัวก็ได้ครับเบอร์ส่วนตัวของผมคือ 0980162806 คือติดต่อมาแล้วก็แจ้งบอกด้วยเลยว่า ต้องการมาศึกษาการดูแลการจัดการให้ทุเรียนมีคุณภาพ ทำแบบไหนสำหรับสายพันธุ์มูซันคิง ทางสวนยินดีต้อนรับครับผม
ในโอกาสต่อไปนะครับก็ขอบคุณเฮียศักดิ์ศรีมากนะครับที่ให้ความรู้นะครับสำหรับ คนที่ชื่นชอบในการที่จะปลูกทุเรียนนะครับแล้วก็นำเฮียไปเป็นไอดอลนะครับผมมีของเล็กๆน้อยๆมอบให้เฮียนะครับเป็นที่ ระลึกนะครับ
นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จริงๆแล้วอยากเสริมนิดนึงนะครับก็ได้พี่จ้องนี่แหละครับมาแนะนำปุ๋ยดีๆให้ ในการดูแลด้วยครับผม
ครับผม ครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เอา เอามาหนึ่งคู่มาเร็ว
โปรดติดตามตอนต่อไป